มีเจ้าชายที่ได้รับมรดกจากพระราชบิดาเป็นกล่องจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ พร้อมคำสั่งว่า ถ้าเจ้าต่อจิ๊กซอว์นี้สำเร็จ เจ้าจะได้สมบัติมากมาย เจ้าชายตื่นเต้นมาก เขาเทชิ้นส่วนออกมาและพยายามต่อด้วยตัวเอง หลายวันผ่านไป เขาต่อได้เพียงส่วนเล็กๆ เจ้าชายเริ่มหมดไฟ วันหนึ่ง เขาเห็นคนสวนพูดคุยกับช่างไม้ เรื่องการสร้างบ้าน เจ้าชายเกิดความคิด ถ้าผมขอความช่วยเหลือจากทุกคน เขาเชิญคนในปราสาททุกคนมาช่วยต่อจิ๊กซอว์ คนครัวเอาใจใส่ส่วนที่เป็นอาหาร คนสวนดูแลส่วนธรรมชาติ ช่างไม้ดูแลส่วนอาคาร พ่อครัวดูแลส่วนห้องครัว ไม่ถึงสัปดาห์ จิ๊กซอว์ใหญ่ก็เสร็จสมบูรณ์ เมื่อชิ้นสุดท้ายเข้าที่ ผนังจิ๊กซอว์ก็เปิดออก เผยให้เห็นสมบัติมากมาย ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าชายอุทาน สมบัติที่แท้จริงไม่ใช่ทองคำ แต่คือการรู้จักใช้ความสามารถของคนอื่น การทำงานเป็นทีม และการแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกัน จากวันนั้น เจ้าชายไม่เพียงแค่รวย แต่ยังมีคนรอบข้างที่พร้อมจะช่วยเหลือเขาในทุกเรื่อง เพราะพวกเขารู้ว่าเจ้าชายจะแบ่งปันความสำเร็จด้วยเสมอ